จะหมดเท่าไหร่ก็ยังมียาลองย้อมใจท่านผู้ชมครับ นี่ นั่งชิวๆกับบรรยากาศแบบนี้ดีกว่า
Okay.
โอ้ เสียเวลากับมันเยอะ ทำงานมา 14 วัน วันนี้เอาไปอีกแล้ว ซื้อเป็น 10 ใบ เข้าสักตัวหนึ่งก็ยังดี สองตัวก็ยังดี อันนี้แม่งไม่เข้าสักตัวเลย สดชื่นขึ้นมา เฮ้ย ยิ่งเครียด ยิ่งพูดก็ยิ่งเครียด เครียดเยอะก็ไม่ดี อีก 14 วันก็ว่ากันต่อไป
โอเค
ก๊กไปก่อน บรรยากาศข้างหลังนี่เป็นหลัก นี่
โอเค
บรรยากาศเย็นๆ รอยเจ้าแม่นางนอนอยู่ข้างหลัง สวยๆ วิวงามๆ แบบนี้ ยกแบบนี้สบายใจกว่าเยอะ
โอเค
อ้าย สุดยอด ค่อยเอาใหม่ เรื่องหวยๆ เนี่ย ถูกกินมาเยอะ เดี๋ยวถูกทีเดียวก็รวยจนเละ